นะครับ อุ้ย แล้วเดินมาชิวๆแบบนี้เลยโอ้โหดีครับไม่โดนเหล่าครับ Zexy โอ้ข้ามฟากมาครับแล้วคาดไม่ถึงครับยึด A ได้ฟรีๆเลยครับ Zexy
ต้องไหลกลับมาครับแบบนี้ Zexy ดูครับ Zexy ตัดเท็กเจอร์ต่อเนื่องครับ คนกำลังลั่นครับคนกำลังมั่นใจครับ Zexy LP สิงแค่คลาสสิกนะครับ เซ็กขวาไม่เจอเซ็กสายมา Zexy ตัดการอนช็อตนี้ เอาเรื่องจัดเลยครับเหลือแอชคนเดียว Zexy จะเดินเคลียร์ต่อแล้วเป็นคลาวส์ปิดงาน 11-3 ครับ Flawless Round by Google Play อีกครั้งหนึ่ง
ฟอร์เรสรัวๆแล้วนะในช่วงเวลานี้ SLT ไม่ว่าจะเป็นครึ่งแรกหรือครึ่งหลังครับ2 win ครับในช่วงครึ่งหลังครับ ทำให้พวกเขาขยับขึ้นมาเป็น 11 เลยครับสำหรับ SLT รูปเกมดูไม่เป็นใจครับรอบนี้ Gen.G ไม่ได้ออกไปหาพื้นที่อะไรมากขนาดนั้นนะ เดินมาเอในจังหวะสุดท้ายปุ๊บก็กลายเป็นว่านี่ฮะโอ้โห Zexy เป็นตัวลั่นๆอยู่แล้วด้วยนะครับ
ครับ
คือพอมีโอกาสที่ได้ค้ำให้เพื่อนก็จะมีจังหวะแบบนี้นะฮะ